อือหือ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและคุณแม่บ้านนะครับ รวมถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่อยู่หอพักอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยนะครับ ที่ยังต้องพึ่งพาอาศัยเจ้าหม้อทอดไร้น้ำมันอยู่ เพราะว่ามันสะดวกยกไปไหนก็ได้นะนะฮะ แล้วก็เหมาะแก่การทำอาหารประเภท ปิ้งย่างทอดอุ่นอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ทำได้โอเคเลย ไม่ต้องมีเตาแก๊สอะไรเงี้ย เพราะว่าบางที่เขาห้ามนะครับ ห้ามใช้เตาแก๊สอ่ะวันนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆ ไม่ได้นานเท่าไหร่ เคยนำกุ้งนะครับนำกุ้งขาวกุ้งแชบ๊วยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เรียกไม่ถูกนะ เอามาทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันแล้ว ปรากฏว่ามันก็โอเคอยู่ วันนี้มีโอกาสได้เอากุ้งที่แช่ตู้เย็นไว้ อันนี้ไม่ได้ใช่ไม่ใช่กุ้งสดนะ เป็นกุ้งแม่น้ำที่แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เออลืมอ่ะไม่ได้เอามาทำสักที ก็เลยเอามาลองทำว่าถ้าเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งแม่น้ำอย่างเงี้ย กุ้งก้ามกรามเนี่ยนะครับ จะใช้เวลานานไหมนะ เดี๋ยวผมจะลองมาใส่ในหม้อทอดดูนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน ผมว่าเราต้องเด็ดตัวนี้มันออกก่อนเนาะ ก้ามมันเนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปอะไรอ่ะ ขวางหม้อนะครับอ่าฮะแต่ผมจะไม่ทิ้งนะเพราะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็แกะไอเนื้อข้างในเนี่ยกินเป็นนะอ่ะจะลองดูเดี๋ยวใส่ในหม้อนะครับเรียงได้อยู่เนาะสามตัวแบบนี้ หนวดมันก็ลืมตัด <laughs> เดี๋ยวตัดหนวดมันก่อนนะครับ ทำไมถึงต้องตัดหนวดรู้ไหม เดี๋ยวมันจะไปแยงในขดลวด ทำให้ไหม้ได้นะ ทำให้หนวดมันไหม้ได้ได้แล้วเนาะ ทีนี้ก็ก้ามมันก็วางข้างๆแล้วกัน แต่ใครจะไม่เอาก็ได้นะก้ามเนี่ยนะครับ เพราะจริงเนื้อมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าใครจะเอาประดับจานสวยๆก็เอาไว้แล้วกันเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับ รอบนี้ผมจะใช้ไฟประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ แล้วก็ตั้งเวลาไว้สักสิบนาทีก่อนเนาะ สิบนาทีผ่านไปนะครับ ขอดูหน่อยเนาะ อือหือ เหลืองน่ากินเลย ไป เดี๋ยวไปลองพิสูจน์กันครับ ลักษณะแห้งแบบนี้น่าจะสุกหมดแล้วนะครับ อืม ขอดูข้างในนิดนึงเนาะ คือผ่ายากเหมือนกันนะ ตรงหัวเนี่ยนะครับ ผ่ายากเนาะ เดี๋ยวผมขอแกะแล้วกัน <laughs> จะดูว่า อ่า ข้างในนี่มันคือ ไม่ได้แบบแห้งนะ ก็ยังมีมันของกุ้งเหลืออยู่ นะครับ เนี่ย มีมันกุ้งเหลืออยู่ นะฮะ อ่า คือวิธีการย่างแบบนี้มันอาจจะ ไม่ได้หอมกลิ่นย่างอะเนาะ เวลาเราย่างกับเตาถ่านเนี่ยกลิ่นมันจะ หอมออกมาเลย นะ แต่อันนี้ก็ ความสะดวกมันคือ ไม่ต้องไป หาเตาถ่านไง นะครับ ไม่ต้องก่อไฟให้ควันมัน ฟุ้งกระจาย อ่า มันโทษทีมันร้อน ได้ละ เดี๋ยวชิมให้ดู อืม โอเค ตัวกุ้งโอเคนะครับ ถ้าประมาณ สามสี่ ตัวอะไรประมาณเนี้ย ก็ ไม่ได้แห้งเลยนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นหัวมัน มีมันด้วยนะฮะ อืม <laughs> ความมันของกุ้งยังอยู่นะครับ อันนี้ถือว่า โอเคเลยสำหรับ กุ้งแม่น้ำนะครับ กุ้งก้ามกราม นะครับ เอามาย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะ ข้อดีคือ ไม่ต้องไปก่อเตาไฟ ไม่ต้องไปซื้อถ่านหุงข้าวนะครับ เพื่อเอามาย่างกุ้ง ควันไม่เหม็นด้วยนะฮะ ย่างบนหอพักไม่ได้แน่นอนอันนี้นะครับ อ่ะ ถ้าไปย่างเตาแก๊สเหม็น เหม็นกลิ่นแก๊สนะฮะ ใส่น้ำหม้อทอด work โอเคเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะฮะ แล้วก็ ผมมี เมนูอีกเพียบเลยที่จะมาทำให้นะครับ มาทำให้ดูนะฮะ แล้วก็ดูว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ